สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 29 มกราคม 2568 นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ พา FC นะครับ เดินทางนะครับผม มาหาแม่เพชรนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปหาแม่เพิ่นนำกัน บ่ได้มาหาแม่เพิ่นงวดที่ผ่านมานะครับ อากาศบ้านเฮาก็ยังเย็นอยู่นะครับ อากาศก็ยังมาอยู่ครับผม
แม่หมูมาบ่
มาอยู่ มาอยู่ครับผม อากาศหนาวนะแม่เนาะ
หนาวหมู่บ้าน
อากาศหนาว อากาศเย็น เบิ่งหนาวบ่หนาวท่านผู้ชม เบิ่งแม่มันใส่เสื้อ อากาศบ้านเฮาอากาศหนาว
มันบ่ ต้องรักษาตัวไผตัวมันเด้อเนาะ มันหนาวปาน
อากาศมันเย็น จ้ะ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่เพชร
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับแม่
ปีใหม่บ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มาสวัสดีปีใหม่แม่เพิ่น
สวัสดี สวัสดีอีกย้อนหลังค่ะ
สวัสดีปีใหม่แม่
นี่ได้เฮ็ดเลขไว้แล้วเด้
เฮ็ดไว้ให้แล้ว
ไม่เฮ็ดไว้ตลอดแล้ว คนอาจารย์เลขเนาะ ถือบ่ถือก็แล้วไป
เป็นแนวทางนะแม่เนาะ
แนวทางค่ะ
เป็นแนวทาง เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวจังให้แม่เพิ่นเขียนให้
งวดที่แล้วก็ถืกอยู่เด้ แต่ว่ามันหัน มัน 253 นะ
อ๋อ ได้ 253
บอกเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าว่า เอาถืกตัวละคันหมุนว่าซั่น
เอาตัดเอากระถืกนะแม่เนาะ
ตัดเอากระถืก
253
ค่ะ
ตัดเอากับเขา 23 อยู่
ค่ะ เลข
งวดนี้เอาไหมแม่ งวดที่แล้วบ่ได้มาหาแม่เพิ่น
มากะสิคันผู้ใดหันก็จังสิถืก
อ๋อ นี่บ่แม่ ให้ 253
นี่เด้ นี่เฮ็ดใหม่เด้นี่ เอา นี่พูดถึงว่า
เอาไหมแม่ เอางวดนี้เอาไหม บ่เป็นหยัง
งวดนี้ก็เอาเฮ็ดสูตรเก่าหั่นล่ะ
สูตรเก่าบ่แม่ แม่เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่
จ้ะ
เอาให้แม่เขียนให้ ใส่นี่แม่ FC
งวดนี้ได้ งวดก่อนเนี่ยได้สูตรมันออก 2779 กับ 2229 นี่งวดก่อนนี่ได้จังสี่ได้นี่
ครับ
นี่เอาลงอยู่ เอาลงให้เขา เอาให้ลูก เขาเอิ้นหยังก่อ FC นี่ 229 กับ 253
อันงวดก่อน สองตัว งวดเก่าได้สองหางนี่
เออ สองหางนี่สูตร
เอาบ่เป็นหยังแม่ เอางวดนี้ เอาสูตรนี้ลงให้ FC เพิ่น
เออ นี่สูตรนี่ 449 กับ 799 สองหางคือกันแบบเดียวกัน กับนี่ล่ะ กับ 25 กับ 45 แค่นี้
เอาให้แม่เขียนให้
มาเขียนให้ มันสิเข้าให้บ่ ดวงมีก็ได้ทนละ
เป็นแนวทางท่านผู้ชม
เป็นแนวทาง
มีเขามีหลุด อากาศหนาวอากาศเย็น เบิ่งแม่แล้วใส่เสื้อ
เย็น เย็น เย็น
เย็นนะแม่เนาะ
เป็นอัน
บ้านเฮาปีนี้หนาวดี
วันที่เท่าไหร่ก็วันที่ 1 บ่
1 กุมภาพันธ์
1 กพ มันสิบ่ต่ำจักรอบนี่บ่ติ 2568 บ่
แม่นครับแม่
บาดนี้เขียนอันนั้นโลดบ่
เขียนตัวใหม่เลยแม่ เขียนงวดใหม่เลย
เขียนงวดนี้ล่ะนี่ นี่ ถ้าออกคือมันออกอัน ถ้าออกคือมันออกอัน 779 นี่มันจะออก 449 จะเอาสองสูตรใส่กันเด้
ครับ จะสองสูตรใส่กัน
ถ้าออกคือจังอัน 843 แล้วมาออก 863 ก็ได้ 799 สองตัว
ครับ
เออ อันนี้เอาออกคือว่างหัน อันนี้สำหรับสูตรโดยตรงคือวันที่ 1 เด้ อันนี้สูตรวันที่ 16
ครับ
แต่ก็เอาใส่นำกันคือเก่า 799 นี่สูตรวันที่ 1
ครับ
กับ 449
ครับ
ตัวนี้แหละบาท
ตัดสองตัวเพิ่นนำเลยนะแม่เด้อ
ค่ะ
ชุดนี้แม่จะตัดสองตัวตัวใด
ก็ 99 ก็ 7 ก็ 99 97 79 มันเป็นจังซี่ไหม
ตัดให้เพิ่นนำเลยแม่
ตัดก็ 99 อยู่แล้ว
ครับ
เอา 9 กับ 97 บ่
ครับ กัดเขียนต่อไปเลยแม่
97 มันเด็ดตัวนี้เด้
ครับ
9779 นี่มันแฮงเลขได้ตัวเก่าย่ำเดี๋ยวมันออกโลดเด้
ครับ
อันนี้ก็ 4994
บ่ต้องเขียนตัวกลับก็ได้แม่
ว่า
เขียนไปเลยแม่ ท่านแม่เขียน
มันจะเขียนเลยเด้ 4994 กับ 44 นี่
เอา
มันเป็นเลขจังซี่นะ คือว่าหัน คือว่าหันมันกับเลขเป๋าหน้า 229 มันกับเป๋า 77 บ่ล่ะ เออ อันนี้เลขล่างนี่ เลขล่างโดยเฉพาะนี่
ครับ
มันจะเป็น ถ้าออกคือว่าหันมันจะเป็นล่างเขียนซะนี่บ่ว่า
เขียนต่อลงไปเลยแม่ ตัวใหญ่ๆเพิ่นได้แม่ เอฟซีมีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ล่าง 45 ค่ะ 45 กับ 25 แค่นี้
ครับ
จบ บ่มีอีกเด้จ้ะ
แค่นี้
จ้ะ แค่นี้แหละ
บ่หลาย ท่านผู้ชม
ว่าหันสูตรมันได้ 2 2 อัน 2 53 ปั๊บ มันจะเป็น 23 จัดเพลงพี่น้องใส่นะ ก็เลย
ครับ
ก็เลยมันเป็นแบบนี้ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้
เน้น เน้นตัวใดแม่ เอาตัวเน้นให้เพิ่นนะ
เน้นล่างบ่
นี่ เน้นล่างเน้นบนนี่
เน้นล่างมาสิเน้น
ครับ
ก็เน้นตัวนี้แล้วกันดอก คือว่าหัน 45 นี่ค่ะ
ครับ
45 ล่าง บนนี่ 799 มันคือมันจังซี่นะ กับนี่ นี่สามตัวค่ะ
ท่านผู้ชม
นี่ล่ะ
ผู้ใดมักขีดนี่ผมได้แม่ เขียนแม่เพชรให้นะครับผม
แม่เพชร นะ
เอาท่านผู้ชม
มันจะเข้าไหม งวดนี้
ครับ
เจ้าเอาไปได้งวดนั่น เจ้าเห็นว่า 823 ข่อยนั่น มันมาออกนำก้น
บ่เป็นหยัง
แต่ว่ามันออก 7 มันออก 09 งวดนั่น
เอา
อ่ะ นี่ค่ะ เอาไปท่านผู้ชม
ให้ได้แล้วนะแม่เนาะ
เท่านี้
แม่ ละ อันนี้ใส่นี่ให้ผมนะ ปิด
ใส่แล้ว อยู่ใส่ละบาด มันเสียแล้วบ่ อยู่ใส่ละบาด
ท่านผู้ชมนะครับ แม่เพชรนะครับผม หาได้โชคนำแม่เพิ่น
จ้ะ
เห็นบ่ครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม่เพชรเพิ่นเขียนตัวน้อยแน่
เออ บ่น้อยดอก ใหญ่ปานนั้นล่ะ
เอานะครับ สามตัว 799 นะครับ 499 นะครับ กับบ่หลายตัวนะครับ แม่เพชรเพิ่นเขียน
449
449 ว่ะแม่ นะครับ แม่เพิ่นเขียนให้มีตัวเน้นเพิ่นคือ 99 กับ 49
ค่ะ มีสองตัว เลขล่าง 45
7997 ตัวเก่าแม่เพิ่นก็เขียนไว้ให้นำนะครับ เพราะว่าตัดออกจากชุดสามตัว
ตัดออกจากชุดสามตัวค่ะ
4994 แล้วก็ 44 นะครับ ชุดล่าง 45 กับ 25 เน้นที่ 45 บ่แม่
ตัว <laughs> มันเป็นจังซั่นก็เอาจังซั่นแหล้ว
ตามสูตร
ตามสูตรมันเนาะ
ตา 45 ก็มายากที่ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ 99 ก็บ่ค่อย
ก็บ่ค่อยมา
บ่ค่อยมาแม่
ก็บ่รู้คือกัน มันเป็นมาจังซั่นก็เฮ็ดไปตามนั้น
เฮ็ดตามสูตรนะแม่เนาะ
ค่ะ เฮ็ดตามสูตร
นี่แหละ บ่เหมือนไผนะครับ ไม่เหมือนใครท่านผู้ชม หาลอตเตอรี่ท่านผู้ชม หาผู้ใดมักนำแม่เพชร
เออ
799 449 ท่านผู้ชมนะครับ สองตัวแม่เพชรเพิ่นก็เน้นให้
45 กับ 25
สองตัวเน้นให้ 99 นะครับ กับ 49 นะครับ ตัวรองกับ 97 79 นะครับ 49 94 แม่เพชรเพิ่นว่ากลับตัวไว้นำ แล้วก็ 44 นะครับ ล่าง
สูตรบวก 2 บวก 3 นี่แหละ
ล่าง 45 เน้นเลยบ่แม่ 45 เนี่ย
ก็เน้น 45 กับ 25 นั่นล่ะ มันมีสองตัว
สองคู่
45 สองคู่ มันก็หันกันสองคู่
สองคู่ 25 ติดไปนำเด้อท่านผู้ชมเด้อ ล่าง นะครับ มีแค่สองคู่
มีแค่นั้น
มักแค่นี้ งวดที่แล้วแม่เพิ่นว่า 253
ได้อัน 229
ได้แม่งวดที่แล้ว วันนี้บ่
ใส่ละ ได้ละ นี่ไง 229
2 กับ 9 กับ 253
เออ 229 เอาตัวบักใหญ่เขียนให้เพิ่นเบิ่งก่อน งวดที่แล้วมันเป็นจังซี่ สูตรนี่ละ มันก็ 229
ได้ 229
กับ 253 นี่ นี่ แค่นี้
งวดที่แล้วได้ตัวนี้
เออ บาดงวดเจ้ามางวดนั้นมันข่อยได้ 823 ข่อยเด่นนั่น 883 มันออก 209 นี่ มีก็แค่นี้ได้ละเลข
ครับ
มันบ่หลายโต
งวดที่แล้วบ่ได้มาหาแม่เพิ่นท่านผู้ชม
เออมาเขาก็ให้ตัวนี้แหละ
มาก็ได้ตัวนี้มาแม่ ถ้าตัดก็ 23 เนาะแม่เนาะ
ให้อันเอฟซีข่อยอยู่ เขาเจ้าก็ตัด เขาเจ้าก็ถือก็บ่หลาย
เอาถ้าแม่มักล่างมัก 45
ค่ะ
แต่ว่า 25 แม่เพิ่นว่าสองคู่นี่ติดไว้นำ
ค่ะ
ติดไว้นำท่านผู้ชมนะครับ ติดไว้นำ
แต่ว่าถ้าเลขมันออก 53 ล่างตัวเดียว ข่อยจะบ่ได้ตัวนี้ ข่อยจะได้ 25 ล่างตัวเดียว เพราะว่ามันเปลี่ยนเด้ เพราะว่าเลขออก 61 ปั๊บ เอา 2 บวก มันจะได้ 63 เดี๋ยวมากับ 863 มากับ 21 อีกก็ได้ เอา 2 บวกก็ได้ 23 มันก็มาออกงวดนี้เด้ มันจะอยู่สูตร
บาดนี้มันออก 23
23 มันได้ 25
บวก 2 ได้ 25
เออ 21 ได้เลขล่างออก 21 ตอนนั้นข่อยบวก เลขล่างออก 21 ก็ได้บวก 2 มันได้ 23 มันบ่ถืกรอบนั้น มันออก 51 ก็บวก 2 มันบ่ล่ะ มันเลยเป็น 53 บาด 53 นั่นจัดเลขพี่เลขน้องใส่คือ 23 ต้องให้เป็นเลข 2
แต่ว่า 23 นี่แม่เอาสูตรคือว่างวดเมื่อกี้มันออก
51
23 25 นี่แม่เอา 2 บวกบ่ เลยได้ 25
เลขออก 5 เอา 21 เด้ เลขล่างออก เลขล่างออก 23 เมื่อแม่นบ่บางหัน
แม่นครับ
ก็บวก 2 มันก็ได้ 25 ก็ซื้อตัวนั้นแล้ว
แม่เอา 2 บวก ท่านผู้ชม
บาดนี้ค่ะ มันคือเลขออก 21 งวดก่อนก็เอา 2 บวกเป็น 23
ครับ
เออ มันก็มาออกงวดรุ่น
ครับ
แต่ว่าหัน 51 เอา 2 บวก มันได้ 53 ข้อยก็ปล่อยไป 53 บาดมันละมาออกสูตรเลขพี่เลขน้อง เลขน้องเลขพี่ ก็เลยเป็น 23
เอา
บาดนี้ ท่านผู้ชม สี่ อัน 25 ก็จัดพี่น้องใส่ก็เลยได้เป็น 45 ซะเด้
อ๋อ
เออ จัดเป็นแบบนั้น
แต่ว่าแม่บ่ได้เน้น 25
บ่ คันคือบางหันนั่น ก็เน้น 45 แต่ว่าเลข 25 ก็เคยถืกได้แต่กี้ เลขออก 23 ปั๊บ เลขออกมาเอา 2 บวกได้ 25 ก็เคยถืกแต่กี้ แต่โดนแล้ว
ท่านผู้ชม ก็แค่สองคู่นะครับ
สองบวก
45 กับ 25 นะครับ ชุดล่างผู้ใด แต่ว่าแม่เพิ่น 45 นี่บ่าวเฒ่าว่ามันบ่ค่อยออกดอกแม่
เออ บ่ออกก็แล้วไป
เออ แต่ว่าผู้ใดมัก แต่ว่าแม่เพิ่นเน้นนะครับเนาะ
เน้น 25
แต่ว่ามาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่า
มันก็มาได้หมด
ตามบ่าวเฒ่าวิเคราะห์นะครับ มาได้นะครับ แต่ว่าเป็นเลขออกยาก แต่ว่ามาได้นะครับ 45 กับ 25 นะครับ ชุดบนแม่เพิ่นกระเด็น 799 449 นะครับ สองหางนี่บ่แม่
ค่ะ เออ ถ้าเกิดมันออกว่าหัน 229 ก็สิบ่ดังคักกว่าว่าหัน
<laughs>
เอ้า มันเป็นเป้าหน้าเด้ ข้อยก็เก่งได้จังซี่ เออ
เอา 79 จะมาตัวเก่าบ่แม่
ก็บ่รู้ ก็มันเป็นสูตรของมัน
เอาท่านผู้ชมแม่เน้น 99 นะครับ กับ 49 นะครับ ผู้ใดมักตัวเก่าแม่เพิ่นก็ 97 79 นะครับ 94 44 แค่นี้นะครับผม แคปหน้าจอนะครับ แม่เพชรท่านผู้ชม เอา ขอบคุณครับแม่
เข้าจ้า สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะแม่
ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ จ้า FC ท่านผู้ชม
มันก็สิได้พ้ออยู่
นะครับ สวัสดีครับ
จ้า